อ่ะ หน้าตาประมาณนี้ มาแล้ว หอม ครับน่าทานไหมครับอ่ะให้ดูก่อน ครับมาดูส่วนผสมของเมนูสตอผัดกุ้งกันนะครับเนี่ยกุ้งสดนะครับมาหากุ้งมาอย่างนี้นะครับผ่าหลังด้วยนะครับแล้วก็พี่ตู่ใช้เลือกใช้พริกเหลืองพริกแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะครับตามมาด้วย
กะปิ พริกเหลือง พริกขี้หนู
กระเทียมหอมแดงนะครับอันนี้ผสมกันแล้วนะครับแล้วก็มาโขลก รวมกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีอะไรบ้างก็มีใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดแบบนี้ เด็ดใบออกก่อนนะครับแล้วก็วันนี้พี่ตู่เลือกใช้กะปิสองตัวนะครับกะปิทั่วไปกับกะปิที่เป็นเคยนะครับที่เป็นตัวตัวหน้าตาแบบนี้นะครับลงไปเนี่ยเป็นตัวกุ้งเลยนะครับใครไม่มีก็ใช้กะปิแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับใช้น้ำตาลปี๊บขาดไม่ได้เลยก็คือสะตอพี่ตู่เลือกใช้สะตอข้าวหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปผัดรวมกันนะครับกับเมนูสะตอผัดกุ้งนะครับ ครับพริกเหลืองใช้พริกเหลืองหนึ่งเม็ดก็พอนะครับ สมัยยายก็จะผันตรงหั่นตรงหน้าครกเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็ กระเทียม เท่านี้นะครับ หยิบมือหนึ่ง หอมแดง สักหนึ่งกำมือ อย่างนี้ครับหอมแดง หอมแดงให้ได้มากกว่านะครับคือเนี่ย พริกขี้หนูเนี่ยพริกขี้หนูเม็ดแดงเขียว สักสองเม็ดนะครับถ้าใครไม่กินเผ็ดก็แค่นี้ก็พอ จะหอมนะครับ ครับกะปิอย่างดีทั่วๆไปนะครับ ครับกะปิอย่างดีที่มีตัวกุ้งด้วยนะครับสองชนิดเลยนะครับ ครับถ้าชนิดที่สองหาไม่ได้ก็ใช้ชนิดแรกอย่างเดียวก็พอนะครับแล้วก็เอามาโขลกกันครับ ครับตำเครื่องกะปิเรียบร้อยแล้วครับเป็นแบบนี้นะครับที่เมื่อกี้มีส่วนผสม อ่ะครับเดี๋ยวเข้าครัวทำเมนูนี้กันครับ เอาครับมาใส่น้ำมันพืชนะครับลงไปนะครับอ่ะ เอามาทำกันเลยครับนี่สตอผัดกุ้งนะครับ เอาครับมาเริ่มทำกันครับใช้กะปินะไฟอย่าแรงนะครับกะปิ กะปิที่ทำไว้นะ คั่วกะปิก่อนนะครับ โอ้ถ้าใครได้กลิ่นนะ กะปิมันหอมออกมาตรงนี้เลยนะครับทำให้มันหอมก่อนนะครับก่อนจะทำอย่างอื่นเดี๋ยวก็เอากุ้งมา แล้วก็ปิดก่อนแล้วเดี๋ยวตักขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมา แบ่งไว้ นี่ เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกุ้งมาลงนะครับ เอากุ้งมา ผัดกับกุ้งไปก่อน ผัดกุ้งให้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้กุ้งสุกเกินไปเดี๋ยวกุ้งมันจะแข็ง แค่นี้ แล้วก็เอากุ้งกลับมาเก็บก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผัดสตอ เอาขึ้นมาก่อนนะครับ เอา ได้มาแบบนี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวพักแป๊บๆหนึ่งเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับไปทำต่อ ที่เหลือเมื่อกี้นี้ นี่ที่เหลือนะคะเทลงไปเลย มาผัดกับสตอนะ อย่าใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยว ไม่ได้ เราก็ใช้สตอ แล้วก็สตอมาผัด นี่ ไม่ต้องเร่งแรงนะครับ ใส่น้ำไปหน่อย แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะครับไปเลยประมาณนี้ ก้อนเดียว แล้วเราก็ชิมรส เอาครับมาใส่กุ้งที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผัดไปทีแล้วนะเอาลงไปเลย เอาละคลุกให้เข้ากัน สองนาทีละแล้วก็น้ำตาลปี๊บ กะปิมันเค็มแล้วพี่ตู่ก็เลยไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะครับ อืม เป็นอันเสร็จ รอกุ้งสุกนะครับเราก็เสร็จเมนูนี้นะครับ น่าทานไหม ใส่ใบมะกรูดนะครับใส่มา อืม สวยแล้วครับแล้วก็เป็นอันปิดแก๊สนะครับปึ้ง เอาละครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นกันละ อ่ะ หน้าตาประมาณนี้ครับน่ากินไหมครับ อืม หอมเชียว อืม ครับน่าทานไหมครับนะ ให้ดูก่อน เดี๋ยวไปทานกันครับ แต่ละสตอผัดกุ้งหรือกุ้งผัดสตอนะครับ โอเคครับ
ครับขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ